สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนเข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้ะเด้อ กด Subscribe กดกระดิ่งจ้ะ มาแล้วจ้า กินกันอร่อยอร่อย ขอบคุณนะแม่เด้อ ขอบคุณอาหารนะจ้ะ อาหารเปียกคุกจ้ะ อร่อยมากเขาบอกนะ <laughs> กินกันใหญ่เลยแม่แม่เอ้ย อาหารเต็มเต็ม นี่ โน่นน่ะอิ่มแล้วเนาะไปโน่นละอิ่ม ดำน้อย ใบเฟิร์นเข้ามาแล้ว ส้มจุก ส้มฉุน ส้มจี๊ด ส้มโอ อยู่ สลิดครบ อยู่ครบ กินอิ่มแล้วก็ถอยออกมา กินให้อิ่ม ไม่เข้าใจว่า หญิงสวยทำไมไม่อ้วนเหมือนคนอื่นเขา คนอื่นเขาทำหมันมาเขาตัวเริ่มเบิ่มเลย แต่หญิงสวยตัวนิดเดียว เจ้าหมอก็ตัวใหญ่แล้ว เจ้าเทาก็ตัวใหญ่แล้ว เกิดพร้อมสลิดนะเนี่ย ตัวเล็ก พวกยังไม่ทำหมันตัวเล็ก ขอบคุณแม่สุด้วยจ้าเด้อ อาหารอย่างอร่อยเลยแม่เอ้ย เด็กๆกินได้อิ่มหมีพี่มันเลยเนี่ยแม่ อาหารเปียกคลุกชอบมากอาหารเปียก คลุกอาหารเม็ดเกลี้ยงเลยแม่ด้วย ต้องเอาไปคลุกให้ข้างในด้วย ข้างในยังไม่ได้คลุก ข้างนอกได้กินเยอะ ข้างในไม่ได้กินเลย ข้างในค่อยดูสบายแต่ข้างนอกอะ วิ่งนะแต่ข้างในอะวิ่งไม่ได้วิ่งเล่นนะข้างในอะแคบวิ่งเล่นไม่ได้ แต่ข้างนอกได้วิ่งเล่นสถานที่ สะอาดด้วยนะพ่อเขาทำความสะอาดให้ทุกวันเลย พ่อเขาล้างพ่อเขากวาดเขาถูทุกวันเลย ให้ลูกๆอยู่ นี่ ให้ลูกๆอยู่ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกผู้ทุกคน เห็นลูกกินได้ก็มีแฮงน่ะ แม่แม่ก็คงจะอิ่มอกอิ่มใจเนาะนั่งมองอะเนาะ ดูดิ เขากินอิ่มแล้วเขาก็ไปโน่นหากินน้ำกินท่าเขาเนาะ อ่ะ นี่ ยังไม่ได้เก็บอึเลยวันนี้ วันนี้ยังไม่ได้ไลฟ์สด ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะแม่เด้อ ไม่รู้เป็นไอ้อันนี้ของใครมานะแม่เนาะ แม่แม่ส่งมา เราไม่รู้ว่าใครส่งมานะแม่เนาะ มาถึงแล้วเด้อ เป็นครีมอาบน้ำเด็กๆ ใช่ไหมคะ ครีมอาบน้ำเด็กๆ ใช่ไหม สบู่อาบน้ำเด็กๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ของแม่ไหน คอมเมนต์มาบอกหน่อยได้จ้ะเด้อแม่ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ กดซับสไครบ์กดกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กดซับสไครบ์กดกระดิ่งเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ด้วยจ้ะพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้า จั่งใดก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อแม่เด้อ เบิ่งแหน่เด็กน้อย นี่ กินอิ่มแล้วก็มาแต่งสวยแล้วพี่น้องเอ้ย ทำความสะอาดตัวเอง แสดงว่าอิ่มจริงๆ อ่ะเนี่ย อิ่มมากๆ เลย เนี่ย อิ่ม ว่าจั่งใดก็ คนติดตามก็ขอให้ สำหรับการติดตามก็ขอให้พ่อๆ แม่ๆ FC สุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้ะ ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ